Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันนะคะ ในหัวข้อความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ นับจากนี้ไปนะ จะเป็นยังไงต่อนะคะ เราลองมาสุ่มพลังงานดูกันเนาะว่าพลังงานที่ก๊อฟจะ random วันนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานคุณกับเขาคนนั้นก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูกันเนาะสี่ถ้วยนะคะ สามดาบมาเลยเนาะนะคะ ต้องมีประเด็นความรักกันอยู่แน่นอนนะคะ สี่ดาบ เจ็ดดาบนะ แปดไม้เท้า สองดาบนะคะ ควีนถือดาบ ดาบเยอะจังเลย เด็กถือเหรียญนะคะ แฮงแมน หนึ่งถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น สี่ไม้เท้า พลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีปัญหามีประเด็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคน third party หรือแม้แต่กระทั่งเป็นความสัมพันธ์ที่คนคนนี้เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนได้ และเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนเป็นครอบครัวกันแล้ว แต่อาจจะไปจับได้ว่าคนคนนี้แอบทำอะไรลับหลัง แอบโกหก แอบปิดบัง ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่มีความจริงจังจริงใจ มีบางเรื่องบางราวที่มีความโกหก หรือไม่พูดทั้งหมด ไม่บอกทั้งหมดนะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะยังอยู่ในช่วงของการที่ไม่ยอมเลือก ไม่ยอมตัดสินใจสักที ความสัมพันธ์มีลักษณะเป็นในเชิงของ third party ได้ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นความสัมพันธ์ที่คนคนนี้ยังไม่ยอมให้สถานะที่ชัดเจนนะคะ นิ่งเงียบไปอยู่ดีๆก็ถูกเทถูกทิ้งหรือถูกนิ่งเงียบกันไป หายกันไป หรือก็เกิดความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์อยู่ดีๆเขาก็แสดงทีท่าเย็นชา เฉยชาเบื่อหน่าย เหมือนมีพื้นที่ส่วนตัว แอบเก็บงำซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พูดไม่บอกกับคุณนะคะ ถ้าพลังงานคุณเป็นประมาณนี้นะ ไปต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านเลยนะ เพราะว่าเป็นการสุ่มดวงนะคะ อย่างที่ก๊อฟบอกไปนะ มาดูกันนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เด็กถือดาบนะคะ สองเหรียญนะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญ แปดถ้วย Temperance นะคะ สิบไม้เท้า สองถ้วยนะคะ คิงถือถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า และ <coughs> สามไม้เท้า ถามว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ คนคนนี้เดี๋ยวเขาจะมีการตัดสินใจนะคะ เขาจะมีการตัดสินใจหลังจากที่เขาตัดสินใจไม่ได้โลเลลังเลสับสนในชีวิตตัวเองมาค่อนข้างนานแสนนานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีการตัดสินใจหลังจากที่คุณกับเขาอาจจะมีการหันหลังนะคะ ให้กันณเวลานี้หรือมีการไม่พูดไม่จาไม่เปิดเผยความรู้สึกหรือบางคนก็อาจจะเงียบหายกันไปเพราะมีประเด็นกันอยู่นะคะ หรืออาจจะนิ่งเงียบถูกเทถูกทิ้งกันไปก็ได้ คนคนนี้นะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงของความคิดอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่ในช่วงของการพยายามปรับ balance นะคะ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการให้จะเป็น แต่ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึกหรือความแบบความที่เขาอยากจะกลับมาข้างในของเขาได้อะค่ะ เขาไม่สามารถที่ปฏิเสธความรู้สึกตัวเองได้ เดี๋ยวคนคนนี้หลังจากที่หายไปจากชีวิตคุณนะคะ หรือมีประเด็นกันอยู่ จะมีการกลับมา take action นะคะ เขายังคงแบกเก็บความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง เขายังคงไม่สามารถลืมคุณได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนคิดช้าทำอะไรช้า แต่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการ take action และไพ่สามไม้เท้าไพ่ใต้สำรับเนี่ยเป็นไพ่ของการกลับคืนดี เป็นไพ่ของการรอเวลารอจังหวะ รอโอกาส รอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วคนคนนี้จะกลับมาคืนดี ต่อให้คุณอยู่กันคนละฟากฟ้าอยู่กันทางไกลหรือเป็นทางใกล้ก็ตามแต่นะคะ คนคนนี้ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนหรือจะมีปัญหากันมากเพียงใด ก็จะมีการกลับมา จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะพยายามแก้ไขนิสัยนะคะ ที่เป็นด้านแย่ๆของตัวเอง ที่เคยโกหกปิดบังซ่อนเร้นไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นะคะ อาจจะมีมือที่สามบุคคลที่สามหรือแอบนอกใจหรือแอบทำอะไรพลั้งเผลอไปผิดทำผิดต่อคุณ นะคะ เขาจะกลับมามอบความรักมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ เพราะคนคนนี้ยังคงมีใจที่เป็นความรักที่มั่นคง สองถ้วยขยายไพ่คิงถือเหรียญนะคะ แต่เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในตอนแรกมันเป็นสามดาบ อาจจะทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปนะนะคะ ทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้ แต่ถ้านะคะ เขาสามารถสำนึกได้และเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นได้ กลับมาเป็นคนใหม่ได้นะคะ ก็ ก็ลองตัดสินใจดูเนาะนะคะ ว่าสมควรจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนคนนี้รักนะ ยังคงรัก แต่แค่ที่ผ่านมานะคะ อาจจะเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ มีความโลเล มีความลังเล แล้วก็มีความแบบอาจจะสับสนวุ่นวายในความคิดใน ในการกระทำของตัวเอง ยังค้นใจตัวเองไม่เจอว่าต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ไพ่ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เป็นไพ่ของการแยกกันอยู่ชั่วคราว เป็นไพ่ของการ separation กันชั่วคราว แต่ยังไม่ได้เลิกกันถาวรนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการกลับมา คนคนนี้ยังคงพร้อมที่จะผ่านฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันปัญหาร่วมกันไปกับคุณ ยังพร้อมที่จะแบกทุกสิ่งทุกอย่าง แบกความรับผิดชอบ แบกภาระ แบกหน้าที่นะคะ ที่มันอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่วาดฝันไว้ แต่เขาก็ยินดีที่จะทำนะคะ เหมือนเขาตัดสินใจมาดีละ ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาทำ จะกลับมาแก้ไข เห็นไหมคะว่าไพ่คิงถือถ้วยขยายไพ่แปดถ้วย เป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะหันหลังให้คุณไปแล้ว หรือคุณหันหลังให้เขาไปแล้ว แต่เขากำลังจะกลับมามอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ช้าด้วยนะ อาจจะเร็วๆนี้ล่ะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า <coughs> ไพ่ Oracle นะคะ อยากแนะนำอะไรนะ ใบแรกนะคะ Getting to know each other นะคะ Past Life ส่วนใหญ่ที่เวลาเปิด Random จะขึ้น Past Life มาทั้งนั้นเลยเนาะ เป็นคนในอดีตชาติสังเกตไหมคะ Reconciliation เนี่ย เป็นคนในอดีตชาติ <coughs> New Love นะคะ เขาอาจจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานส่วนใหญ่ก็คือหันหลังให้กันไปแล้วอะค่ะนะคะ เขาอาจจะ transform กลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมของคุณนะคะ คุณกับเขามีพลังงานการเป็นคู่กันเป็น past life กันนะคะ แต่ถ้าแต่นะ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้เป็นคู่กัน ถ้าคุณกับเขาไม่ได้เป็นคนในอดีตชาตินะคะ แล้วมีอันที่ต้องต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะคะ เป็นส่วนน้อยอะ่ะ ก็จะได้พบกับ New Love เป็นรักครั้งใหม่ที่คนคนนั้นจะเข้ามาเป็นอดีตชาติของคุณ เป็น past life ของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ Take action นะคะ No need to worry นะ <coughs> Big Happy Change นะคะ และ Opportunity คุณจะได้รับโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวคนคนนี้จะเข้ามา take action ในความสัมพันธ์นี้แน่นอน จะกลับมาทำอะไรให้มันดีขึ้นแน่นอน คือพลังงานส่วนใหญ่นะคะ ที่มาดูเนี่ย อย่างที่ก๊อฟบอกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกับเขามีพลังงานเป็นอดีตชาติกัน เป็น past life กันนะคะ คนที่หันหลังจากคุณไปแล้ว คนที่ทิ้งคุณไป เทคุณไป หรือเงียบหายไปจากชีวิตคุณนะคะ ที่เขาหมด passion ไปจากคุณ เดี๋ยวเขาจะมีการกลับมา take action เขาจะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ยังคงมีความรักให้คุณ ยังคงรู้สึกว่าตัดคุณไม่ขาด แล้วก็มีความผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เขาเป็นคนในอดีตชาตินะคะ แน่นอน past life ด้วย reconciliation ด้วยนะคะ คนเก่าๆของคุณไม่ว่าจะเป็นคนในอดีต ในชาติปัจจุบันนี้หรือในอดีตชาติเนี่ยแหละค่ะ เขาจะกลับมาเป็น new love ของคุณมาเป็นรักครั้งใหม่ที่มีการ transform เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ คนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิมมากๆ แต่ถ้าบางคนคุณไม่ต้องเสียใจ เผื่อบางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นกลับมาสักทีนะ ถ้าเกิดคุณรอไปนานแสนนานแล้วทำไมยังไม่กลับ คุณก็มีโอกาสที่ได้เจอกับ past life ที่เป็นคู่ในอดีตชาติที่เป็น new love ของคุณ บางคนอาจจะไม่ต้องการคนเก่าๆ ก๊อฟก็ขอให้เจอคนใหม่แล้วกันเนาะนะคะ ที่มีพลังงานเป็นคู่ของคุณจริงๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น random อ่า สั้นๆเนาะ ไม่ได้แบบคลิปยาวนะคะ มาดูแค่พลังงานให้โดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ เพราะเป็นการสุ่มดวงนะคะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ lida underscore tarot ไปได้เนาะ ไปเช็คดวงได้นะคะ ก็ประมาณนี้ขอให้โชคดี มีความสุขดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ